ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น หรือรู้จักกันในชื่อทุ่งหญ้าแพรรี่ ในตอนกลางของทวีปอเมริกาเหนือ ทุ่งหญ้าสเตปป์ในเขตยูเรเชีย และทุ่งหญ้าปัมปัสในทวีปอเมริกาใต้
ในทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นมีอุณหภูมิแปรผันไปตามฤดูกาล อุณหภูมิสูงถึง 38 องศาเซลเซียสในฤดูร้อนและต่ำถึง -40 องศาเซลเซียสในฤดูหนาว ที่นี่มีฝนเฉลี่ยปีละ 250 ถึง 760 มิลลิเมตรต่อปี ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนั้นมีดินอุดมสมบูรณ์ จะพบต้นไม้ได้น้อยชนิดส่วนใหญ่เป็นพืชตระกูลหญ้า
สัตว์ที่พบมากในทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นก็คือ ช้าง ม้าลาย สิงโตในแอฟริกา โคอาลา จิงโจ้ และนกอีมูในออสเตรเลีย และสัตว์ฟันแทะอย่างกระรอก มีไม้ต้นทนแล้งและทนไฟป่าเช่น ต้นเบาบับ และพวกกระถิน
ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนี้เหมาะสำหรับการทำนาและปศุสัตว์ เพราะดินมีความอุดมสมบูรณ์สูง มีหญ้านานาชนิดขึ้นอยู่ ส่วนใหญ่พบมีการทำเกษตรกรรมควบคู่ในพื้นที่นี้ด้วย
ยังไม่จบ เรามาเล่นทายเงาสัตว์กันดีกว่า ตอบให้ได้ เงาของสัตว์ตัวนี้ชื่ออะไร
Who's that Pokemon? It's
แพรรี่ด็อก
Who's that Pokemon? It's
ไก่ป่าแพรรี่
Who's that Pokemon?
ช้าง